เดี๋ยวโอ้ยห้าเป็นพุ่นเอาเพื่อเข้าไปจังได้
เอาเรื่องไปเรื่อง
โอ้ยมาเนี่ยมาเนี่ยนี่ เข้าไปเข้าไปโอ้เสียนต่ำเฮ็ดแต่เนาะ
คนเนาะ
โอ้มุมนี่งามกลัวเว้ย
สบายดีสบายดีเบิร์ดทุกทุกคนเนาะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Seenai X2 เนาะ มื้อนี้เฮาก็ มาหาป่าเนาะทุกคนเนาะมาหมดยิงป่าเนาะ อยู่บ้านยังนี่
บ้านปากขวยเนาะ
บ้านปากขวยมากับเจียนเกิดเจียนต่ำเนาะสามคนเนาะมื้อนี้
มาก็มือครับถ่าย
อืม เซียนเฮาก็ล่างแวนอยู่ทางหน้าพุ่นเนาะ เดี๋ยวถาลุ้นนำกันเนาะทุกคนเนาะว่าสิได้บ่บ่ได้เนาะปลาเนาะ ติดตามนะครับส้มเด้อ
ฝรั่งเขาไปใกล้ๆอีกนะ
ตอนนี้ก็มาหอดแล้วเนาะทุกคนเนาะ
ตอนนี้เนาะก็มาหอดของอ่ะเนาะ
อืม
มามาไหนครับ
มากับเซียนเนาะเซียนเกิดกับเซียนต่ำเซียนเกิดกับเซียนต่ำเนาะ
เสื้อไม่พ่ายเหรอ
เอาขั้นไหนก็ได้วะนี่
นี่นี่ขั้นเขียว
เออขั้นเทียเดี๋ยวมันจะคักเนาะ
มาที่คนอ่ะ
เสือกนี่เสือกยังเนาะ
ขี่ขึ้นไปเทิงวะนี่
นี่นะ
โอ้เขาตั้งนี่วะ โอ้เขาตั้งนี่เนาะ สีแดงจะคัก
พี่สิพลิกง่ายอยู่เพื่อน
กระคักในมือกระถ่าย
โอ้ยไม่ได้ยากหรอกจานเลย
จานเกิด จานเกิดมือกระถ่ายเนาะ
เอาหัวเขาหนึ่งก็เอาหัวเขาหน่อย
เคยขับบัสตะกี้ไม่ได้ยากหรอกตอนนี้
ส่งกูดีนะกูดิปัส
หาแล้วเนาะตอนนี้นัก
อ่า
หนาวเว้ย
ยิ่งรับโลกเข้า
ฮัลโหล
เออ เจียนต่ำลงไปเลยเนาะ
ไม่ไม่ได้เด้อ
อย่าโคกจักหน่อยเนาะ
นี่เดี๋ยวเคยมาแบบบานๆโดด
อืม
นี่เดี๋ยวมันป้อนป่าอยู่ได้
<laughs> มือก็ไถเหือเนาะ
เมื่อสงัง
จะน้อยจากสีลงเนาะป้าเจียนต่ำลงไปเบิ่งด้านล่างก่อน มีดจีดีด้วยบาทนี้
นี่เถอะเถอะกับนี่ เห็นบ่
จังจัง
ฮะ
ยัง
ยังอยู่บ่
ยังบ่เห็น
เนี่ย
กำลังสิลงนี่กับว่าไป
เอาเนาะตอนนี้เนาะเมาในเฮากำลังล้างกล้องอยู่เนาะเตรียมเลยเนาะนี่เนาะเตรียมสิลงไปสังหารสังหารหมู่ ตอนนี้ กีตับก็ยัง บ่มีลาดเล่าอยู่เนาะยังรอหาบ่เห็นอยู่นี่ เลยสั่งเสียนายไอ้ลงไปนี่
เดี๋ยวถานรถเนาะทุกคนเนาะ ชะโลเหรอ
เอาเนาะจะมานี่จะมามานเนาะ
ให้ไหมให้ไหม
เดี๋ยวโอ้ยห้าเป็นพุ่น เอาเพื่อเข้าไปจะได้
เอาเรื่องไปเรื่องไป
โอ้ยมาเนี่ยมาเนี่ยนี่ เข้าไปเข้าไปโอ้เสี้ยนต่ำเฮ็ดแต่เนาะ ตอนนี้เอาจะได้เบิ่งเจ้าเจ้าของคลิป เนาะโอ้ยพุ่น
ขนาดว่าพัฒนาโลกนี่เนาะ
เบิ่งเนาะจานต่ำโอ้สุดยอดเลย
ไป
โอ้พุ่น ยังไงต่ำจัด
เอามามาเอาเสียงเสียงมา
ใช่
ไปเถอะ
ใช่เสือเกิดเสือหอยไม่ใช่เอาไม่เกิด
คุณว่ากู ปืนปืนปืนกูยังอยู่รวมเลย
ต่ำจับเอายาเสียปืนก่อนต่ำยาเสียปืนก่อน
เอามา
เอาเสียงมาเสียงมา
ว่าที่จาน
เฮ้ย
อย่าพอขึ้นจะไม่สิเฮือดชม
เย็นสิ
สาธารณะเอาจะมานี่
ไปเถอะ
เอามาเกิด
โมโหน้ำคลิป
ไป
เอามาเอามา
เลยตัวนี้อ่ะ
ปืนนี่นะมันหนีวะ
อ่ะ
โอ้โหชิบโลกก็ได้โลกเถอะนะ
อะไรอ่ะอันนี้นั่นเสียกันสาน้ำเนี่ยกูเดี๋ยวสาน้ำ จะมานี่
ตายแล้วตายแล้วคุณบอก
ได้ได้สต็อปก็ได้
เดี๋ยวเสียตับนอนลงไปเนาะ
มาไหนมาไหนเนาะ เออฮัด
ซาโลเหรอ
ฮะ
ซาโลเหรอ
เออ
ตั้มตั้มตั้ม
เอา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 เสือเสือเสือมาไหนเสือเสือเข้ามา
เสียแล้วมันเกิดนะ
นี่นี่นี่
เออ ตื่นเต้นร้ายแล้วมันมาเนาะ จับไปดีได้จาน
แต่ว่านี่โอ้ยเนาะจานตามเฮ็ดแล้วเนาะ
เออเจอเสียลงไปเนาะ
โอ้ย
เอาปืนขึ้นยังอยู่รวมต่ำ
บ่เกี่ยว
ฉันเอาจะนะปืนโมเกียวนะ
อ่าจะได้จำมันได้ใช่
ยิงปากกัน
โอ้โหนี่ว่าตามเงิน
เออ
โอ้ยเพื่อเพื่อมุนมาจัก แล้วว่าเพื่อมุนเด้อ
อ่ะ
กูแล้วกูมึงสู้นะมึงสู้สั่ง
เออ
แม่งเอ้ยกู
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเนาะทุกคนเนาะ
ปากกูปากมัน
ปลามันกัดบ่
มันกัดบ่
เดี๋ยวกูกูยิงเข้าปากมัน
มึงจับไปเลยแหละมันฆ่าไอ้ปืนบ่มึงจับไปเลย
ปลาโลเป็นยังหนอมันเฮามัดไปแล้ว
ลงได้บ่
ต้องกูเปรียวเปรียวนะเปรียวปืนเลย
เดี๋ยวพ่อเจ็บตัว
มันมันจะคู่มันจะเค้นใช่ป่ะปลาโดจับมาลงไหนนะฮะ
โอ้ทำกันว่า
จับยัง กูว่าแต่มันตีกับแข
เออกูก็มากู
คุณบอกว่ามันมันมันจะคู่มันจะเค้นโดด
เจอสโลใหญ่เนาะทุกคนเนาะ
บอกว่าขึ้นไปทาก่อน
ขึ้นขึ้นขึ้นมาเอาอะไรก่อน
เอาตอนนี้เราไปเอาสมองกันเนาะ
เอาปืนก่อน
อ๋อ มาเนี่ย
สุดยอดเนาะ ขนาดว่า
มันก็แม่น
เซียนในวัฒนดงเลยเนี่ยทุกคน
เก้าเซนนะเก้าเซนเลยเก้าเซนเลยนี่
อืม
สุดยอดเนาะ
ขนาดว่าเซียนในวัฒนดงไอ้นี่ มือกระถ่ายบาเกอร์คนอินดี
โอ้
ไปขึ้นขึ้น
มา ไป
ไปไป
มาเนี่ย
บักไงเนาะทุกคนเนาะ
มีแล้วประมาณแปดเก้าโล
โอ้ย
บอดกันสิให้มันหอดนะ
<laughs>
คลิปสมุนแบบเลยเนาะ
ตอนนั้นเซียนตามกับมือบาดเนาะทุกคนเนาะ จกปากมัน
ตอนนี้เป็นปฐมพยาบาลบ่
มันกัด
ปลาผู้ปลาเนาะ เอาเบิ้งสิได้โซ่เบิ้งค่ะ
ใหญ่เนาะทุกคนเนาะ มีอยู่ประมาณ
สีมืออันนั้นนักยิงสินะ โอ้พุ่นเนาะผู้ไรนี่นักขาเฮาโอ้ขากหลายขากหลาย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มันเสียวกูยอมบ่
ตัวนี้เส้นต่ำขึ้นมาเห็ดบาทเนาะทุกคนเนาะถือซาโลกัดเพิ่น เอาถือ มันกัดเนาะ
สุดยอดความใหญ่ของปลา
ไปไป
หัวไปแค่ไหนเนี่ย เอาเมียนใช้ตับ
เจ้าหน้าจังสิลงใหม่เนาะทุกคนเนาะ
มาปฐมพยาบาล
เออ
หัวหน้าเพิ่นก่อน ตับเอาเมียนใช้ก่อนดิตับ ฮะ ฮัลโหล เลิกพี่น้องโอ้
ได้ป่า โอ้มันได้ปลาโลสิพันมันสิพันกะสิบ่มีกะสิ
ที่ปั่นใจสดนะ
พยายามไร ปลาโลย่างดีเฮ็ดสมแซ่บจ้ะว่ะ
สิบห้าตัว
ลงไปมึงนึงเนี่ย
โปรกัดเปื้อนะ
มึงงดเอาบ่นี่ฮะ
เจ็ดโลประมาณเจ็ดโลนี่แหละประมาณเจ็ดแปดโลนี่แหละ
บ่ถึงหรอ
ประมาณสองโลสองโลไป
สองโล
สองโลได้อยู่สองโลไป
เป็นที่สั่งบาท
ได้อยู่ประมาณสองโลสองโลไป
โอ้ย ข่อยยิงไม่ได้ข่อยจกเข้าไปหรือเปล่านี่กัด กัด
สองโลไป
ทำแผลทำแผล
ถึงมาแล้วมาหาได้สิบบาท
โอ้ได้แต่ก็มาเนาะ
นี่นะสิน้องกุ้ง
บ่ถึงก็สิยังจักหน่อย
สองฝ่ายป่า
อุ้ยว่าญาได้
เอ้าบ่ได้ยังบ่เสือนะไอ้พวกโลหะโลนะ
แม่นความมันแล้ว
ยิ่งแต่ก็มาติดสิ่งเนาะ
ยาสามผู้ขยะค่อยหลักออกค่อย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 ออกสาม
ฮะ ผู้ที่สองสองสามฮะ
เว้นสับ
สองโลสองโล
สองโลสองโลสอง
น่ะ จะเชื่อเขาบ่แหละพอเดี๋ยวเบิ่งจนพนันยังข่อยก็เสียนะทำนี่
เฮ็ดจะได้มากินมันจะแสบปากบ่คือปลาคอย
แน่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  ตก
ค้างไว้
ก้อยก็เป็น
ค้างไว้ใส่
ก็ก็ได้ขึ้นมา
มาค้างไว้เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวสิลงไปใหม่เนาะ
ลาแล้วเนาะ จะถ่ายมาให้คุณได้จับ
<laughs> เกมเลย
พอสมัยเนาะ พอเนาะ
เออพอแล้ว
ไป
หาของเตียงไว้ที่บัดนี้ ย่อไปไว้บนไม้ที่วะ ย่อไปไว้พุ่นก็ เออ ไว้นี้ไว้นี้อิหยังนี่เห็นขวบวะหรืออิหยัง
เงียบไม่ได้
เออ
นี่แล้วงมให้
โอ้ยไปไหนก็บุกไป
งมใหม่ได้ได้แหละ
ขันเอา
ดีมันไปแล้วได้
ไปเราจะกินก่อน
แม่นบ่
ไปมาทั้งไงดอก ไปยังไม่เชื่อ
ไป
ไปพวกนั้นต่อ
เออ กลับมาสู่ภารกิจเก่าเนาะ พามือจากมือยิ่งเข้าไปทำพยาบาลน่ะเออไปใช้ ไปปฐมพยาบาลเรียบร้อยเนาะลงมาต่อมาหลาต่อเนาะ อ่า
จักสิมีจักบ่มีนะป่าบ่รู้มันอย่างน้อยมันได้ป่าไปเบิดแต่นะกู
โอ้ย
มึงก่อนเนาะมึงก่อนเดี๋ยวมึงก่อนไปไปไปเทิงเลย
ไป จะได้ปะ
มาอยู่ไทยมามา
เออมัวแต่ถ่ายคลิปเนาะเพื่ออาจสิดมแล้วตอนนี้
มันอยู่ทางกลางเว้ย
เก็ตโทโทโทสามนิ้ววะเนี่ยตับ
เห็นบ่
กูบอกขาดเกือบสามนิ้วเก็บได้เลย
โอ้บ้านนี่ก็ยิงเหรอ
โอ้บ้านขนาดกูได้สามโต้วะ
อ๋อ
บ้านน้ำโอ้ไปลำกูใส่ยันมาจาก
ยันบ้าอยู่ไหนปืน
ยันหาแถวกูเอ๊ะเรากูใส่ยัน
ไรบ่เดียวกันนี่บ่
อ่ะก็ยังกูมาดูไม่ยังยังเต้นอยู่เลย
ยัง
ไปนี่
ยังดูมันก็บอกกูยิงมันนี่กูเบิ่งส่ง
ไปมาสงบปฏิก่อนสงบปฏิอารมณ์อากาศ
นี่ให้แกะนี่ไหม
ตอนนี้กาเฮือสิเขาน้ำโก้เนาะเออ
เออตอนนี้ก็
จับไปนะ
ตอนนี้กา เออ
ตอนนี้เซียนต่ำก็ลงไปแล้วเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าเราบ่ทันลงเนาะ คือสิบ่ได้ลงแล้วนี่เพราะว่ามันบ่มีหยังกล้องเนาะ
ผมมีกล่อง
อืม ปลาตะเซียนต่ำลงเนาะ
โอ้เห็น
ไปเทิงดิ
เทิงยังบ่มี
ไปวัน ไปวันเก่าไปวันเก่า
เดี๋ยวมาทนก่อน
กูกูไปวันมันมีป่าป่ามัน
หมดลงไปสองสามเทื่อเนาะทุกคนบ่ทันเห็นซ้ำ สงสัยปลาสะโดมันกินเบิดแล้วเนาะ จับไปที่หัวหน้า ไปเยี่ยม
โอ้ย นี่มันสูตรน้อยมาถือจ่อย
ยังเห็นอยู่เหรอ
เฮ็ดมาสูตรตัวเดียว สูตรน้อยนะตัวน้อย นี่ก็สี่นิ้ว
โอ้มันก็บ่น้อยแล้วสี่นิ้วเนาะทุกคน
ทำมาถือจ่อย
สี่นิ้ว เอาไหมเอาไหมเป็นกำลังใจให้ เซียนต่ำเป็นเซียนป่าเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังสิทำการมุดลงไปสังหารเนาะ
ดูว่ามันเห็นมาตัด
ฮะ
ดูว่ามัน
บรรยากาศดีเนาะแค่นี้ตอนบ่แดดเนาะวันนี้เนาะ ถ่าลุ้นอีกเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เซียนต่ำเพิ่นก็กำลังทำหน้าที่อยู่
มีภารกิจไง
อืม เพราะว่ามีปืนหนาอันเดียวเนาะทุกคน
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อ้าม
ไปได้ไปได้
ไปไป
มานี่เนาะ
ไปได้ไปได้
ได้บ่
แค่ไหนเฮาเนาะ
เออไปได้ไปได้ถึงแล้ว
ใช่ใช่ใช่
มานี่เนาะโอ้ยเอาอีกแล้ว
ออกมาออกมา
ไปเลย
ไป ไปแต่ว่าจุดนี้มันยิ่ง
แบตนี่แหละสิเบิดแล้วทุกคนเลยเส้นต่ำกำลังขึ้นมาเนาะไหลปลานินมาเนาะจับขึ้นมาเบิ่งเส้น
ไหนไปไหนไปไหน
ไปไหนไปไหนไปไหน
เออปลาในเนาะทุกคนโอ้ย
ไปไหนครับแม่
แบตน่ะก็สิเบิดแล้วเนาะทุกคนเนาะ มาอีกแล้วมื้อนี้ ปลาในปลาในอู้ตัวบักใหญ่เนาะ
มันยังมันดีดต่ำป้าว่ามันดีดฮะ
เอามึงไหนเอาเว้ย มึงยังอัดคลิปอยู่ฮะ
เอายัง เออ
ไม่ได้ก็ซะ
<laughs> ถือกล่องน้ำไฟเฮือน้ำเนาะทุกคนเนาะ
เอาถือไผ่มา
เออเอาให้เซียนตำไฟซะ
ตอนนี้ก็กัปตันก็นั่งเบิ่งเนาะ
เออ
นั่ง
กัปตันเกิดก็อยู่หัวเฮือพุ่นเนาะ
โอ้ประมาณเนาะยันกูเนาะ
ของแท้เนาะ
มาไหนก็บ่อยู่
มาเนาะยันของ
บ่รู้ว่าบ่อยู่
อืม
เอาก็บ่มีอีหลีเห็นบอกกูว่าสิตัดใจเมื่อนะตัวตัวกูไปสองมา
ตัวมันดิ่นป้ายบ่
ไปนำเก็บมา
แม่นเป็นแม่นเนาะทุกคนเนาะผู้ที่เข่าหัวเลยเนาะ เข่าหัวเพิ่นเออของแท้เนาะคือว่าแล้วมากับเซียนเนาะเฮา
ยาวไปแล้ว
ไม่สกาเข้ามาเอาทางนี้นะ
หากับมาเนี่ยครับไอ้เขา
เออ ตอนนี้ก็มาหอเทือนเนาะทุกคนเนาะ กำลังเฮอเนาะไหลป่าเนาะตัวบักใหญ่เนาะ สองตัวเนาะทุกคนเนาะ
โอ้มุมนี่งามกลัวไว้แม่มัน
อืม
มุมต่ำยืนนี่งามกลัว
มุมไหน
หามุมถ่ายรูปเนาะวันนี้
มุมต่ำเจ๊มาเจ๊ห่าง
เออเนาะเบื้องนี้แจ้งเนาะ
เอาเเอาเลย
เจอเซียนต่ำ
เอาเลย โอ้ยโมเห็นมาสองตัว
เอาเอามาดิ
อยู่มองเก่าดิงามงามเดียว หนึ่ง เอ๊ะ
<laughs> หมามากัดควงเนาะ
เดี๋ยวเด้อ หนึ่งสองสาม
ไปเนาะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปก่อยกินเนาะ
กระไทยยาวดีแต่ตัดออกเดียว
เดี๋ยวจะไป ทำการทำแดะเนาะทุกคนเนาะอันนี้เขาผู้อาเกะ
มองมาเลย
เรียบร้อยนะทุกคนเนาะก่อยปลานิ่นเนาะ ก่อยปลานิ่นต้มปลาเนาะ ไปหามาแล้วก็เฮ็ดกินแบบเนาะ กินแบบสดๆเดี๋ยวเนาะ
อืม
ทำยังไง อืม จะแสบเนาะ
สุดยอดเลย
ตัวน้ำตัวน้ำดอง
สุดยอดนะ
นี่ อืม
อืม มา อืม
เนาะ อืม คักปันยัง ไปแล้วไปแล้วอายกล้องเหรอ
ว่ากูเดียวนี่ปะ
อยากอายกล้องจังหน่อยเนาะเซียนเกอะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
เออนะเออเนี้ยเอฟ เออเนี้ยต่อเอฟซีนี่เกอะ
มาได้พี่น้องเลย มาเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บบ่แซ่บบ่
โอ้ชุดยอดเลยพี่จานให้
นี่ก็สิจบเพียงเท่านี้นะทุกคนเนาะ
โอ้ยบ่รอดแล้ว
ฝากทุกคนกดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบ้าในนี่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เบ้าในเฮ็ดคลิปเนาะ
บ่รอดแล้ว บ่เฮ็ดยาวๆเฮ็ดตั้งเฮ็ดยาวๆถึงอ่ะง่ายกว่ามึงที่ไป
สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะทุกคนเนาะ